นิทานเมาะเมาะแมะแมะวันนี้ขอเสนอตอน บ่าวรถแต่งกับหนุ่มรถเดิม
นี่เพื่อน
ว่าไง
กูบ่ได้คุยดอกสมัยก่อนน่ะ
ว่ามาว่ามาว่ามา
ตั้งแต่พอกูนี่ซื้อมาตั้งแต่ที่แรกขี่แซงรถพ่วงด้วยเข็มไม้ยี่สิบ
เพี้ยนมึงฟังของกูกูก็ไม่อยากจะคุยมึงฟังนี่นี่เว็บแหละแต่เดิม
เฮ้ย
มา
นี่แต่กูนี่คือกันเลยซื้อใหม่ๆเลยฟังเลยเพื่อน เอาจริงนะ
เออ เออ
รถกูเนี่ยบ่แรงดอกแต่ว่าแซงรถพ่วงได้อะ
อืม เอาจริงนะเว็บแหล่กูอะกับบ่แรงดอกแต่ว่าแซงคนยางได้อะของเก่ง
จะรักบ่ล่ะ
ฮะ
จะรักบ่
หลักอะไร
ลักกิโลเนี่ยเอาวะ
มีแต่หลักงัว
แสดงว่าบ่เป็นเวียธรรมดาดิ
เป็นเว็บอะไร
เรียบแหล่บานหน้า
อันนั้นสาวแหล่หรือเปล่า
<laughs>
สมมตินี่นะกูบอกไปก่อน
อืม
เฮานี่เป็นคนรุ่นใหม่ไว้เพื่อน
ใช่
แต่ว่าเฮาแม่งชอบรถเดิมเว้ย
เป็นคนธรรมดาที่ขี่รถเดิมเพิ่มเติมคือรักจริง
พวกเขาบ่แม่นรถแต่งเด้
เฮ้ยไม่มีหรอกใครไปขี่รถแต่งบ้าเปล่า
พวกผมขี่รถเดิมครับผม
มันตกยุคแล้วรถแต่งเนี่ย
พวกผมเป็นวัยรุ่นยุคใหม่
ยุคเดิมที่ขี่รถเดิม
พวกผมเป็นวัยรุ่นยุคใหม่
ที่ขี่รถเดิม นี่เพี้ยนเดี๋ยวเราจะไล่ให้นายฟังนะ
เออ
ว่ารถเรารถเดิมของจริงเดิมๆจากศูนย์เบรกมือก็เบรกมือเดิม
เฮ้ย
สายน้ำมันเดิม
เออ
ปั๊มเบรกก็เดิม
เฮ้ย
เดิมแม้กระทั่งจานเบรก
เฮ้ย
เบรกที่หัวเสียบดิน
เฮ้ย
ไม่มีหรอกเพราะว่าเราเป็นของเดิมนี่
เฮ้ ย
ของกูนะหัวเทียม ไม่
หัวเทียมไหนอ่ะ
ของกูหัวเทียมต้องได้เปลี่ยนเพราะอันเดิมบอด
ที่น้องพูดมาก็มีเหตุผลรถเดิมๆเนี่ย มันเท่ มัน มันน่าขับน่าขี่แต่ละส่วนเนี่ยมันก็โอ้โหนั่นปักเลย อืม พาพี่ขับไปเล่นในป่าเลยไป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 
เออ
เอ้ย
วัยรุ่นทุกวันนี้นะไม่จำเป็นต้องแต่งเลยหรอกเว้ยแค่ขับเดิมๆอ่ะมันก็มีเสน่ห์ การที่เราแต่งรถนะมันไม่ใช่ทางออกเว้ย ขับเดิมๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรมาก ฟังที่คิด พูดอะไร พูดอะไร เออ มันโดนคงเป็ดวะ ไฟใหม่ทงว่าคือพวกมากวะ เออ
รถที่นั่นกลัวเป็นไอติมวะ
ว่ามันควงไก่โอ้ย
พี่พี่แต่งแรงไม่แซงใครครับ ทำไมมันมาดับอยู่ทุ่งนาเนี่ย
โอ้ยบักบ้านนอกเอ้ยหน้าบ้านนอกแล้วยังขี่รถบ้านนอกอยู่บักเอ้ยมึงรู้บ่จุมือเนี่ยวัยรุ่นยุคใหม่อะขี่รถเดิมๆกันแล้วเว้ยเอ้ย ทำไมสีรถกับสีฟันเหมือนกันเลยอ่ะ
ทรงอะไรอ่ะทรงดูกวัวหรือเปล่าวะมึงดูสีล้อนึกว่าถั่วแปบมึงดูเสียงท่อนึกว่าลมพัดถังกระสี ดังตอกแตกตอกแตกอยู่ ดูมันหมอบมากูนึกว่าอึ่งโต๊ด
บ่กล้าขี่ออกมาหรอกรถทางมานี่
ซื้อมาจูงซะดิแม่ แต่งกับแต่งมาจูง
เออปฏิมาจงวันนี้มึงก็มาซื้อควายมาขี่
รู้จักป้ารถเดิมอ่ะรถเดิมอ่ะ
เดิมเดิมเติมแต่ลม
มันเบ๋แล้วมันเบ๋แล้ว
ให้มันให้เหลืองเหลือง
เบ๋แล้วเบ๋แล้ว
เหลืองเขาแล้วเหลืองว่าเป็นรถ
ขี่รถกลับไปบอกแม่งไป
นั่น ว่าแล้ว
เรียบร้อย
ไปเบิ่งมันไม่สู โอ้ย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 เอา ตายแล้ว
ซ้อนสาม ไม่ใส่หมวกกันน็อก อย่าหาทำ ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจทุกการเดินทางจากกรมการขนส่งทางบก